ไปก็ไปถึงไปฟังแผนก่อนนะว่าเอาไงกัน วันนี้ก็เมื่อวานหัวหน้าไปดูพื้นที่ละข่าวสารนิเทศขั้นต้นนะก็มันเป็นทั้งที่เขาแล้วมีที่ราบข้างล่าง แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำนะระยะทางประมาณหัวท้ายเนี่ยประมาณห้าหกกิโลเมตรนะข้าวเดี๋ยวแล้วคนประจำเพิ่มหน่อยเลย เนาะ ครับแล้วก็อ๋อไปวันนี้เดินป่าได้นะ ก็ได้ก็ได้นั่นมาหลอกกัน ลองของหน่อย ก็ เดินก็เดี๋ยวจะไปวางแผนที่อีกทีนึง มี ไอ้เจฟช่วยลองเทไหม
การติดต่อสื่อสารเป็นระบบเดียว นะครับแล้วก็ให้ทุกชุดมีไอคอมทุกชุด มีใครเพิ่มเติมอะไรไหมครับผมอยากปฏิบัติมากกว่าที่จะพูดกัน ผู้ใหญ่มีไหมครับผู้ใหญ่มีไหมครับ มีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ให้นับหนึ่งใหม่ ที่ผ่านมาไม่เป็นไรนะเพราะมันสามารถเดินวนได้ให้นับหนึ่งคือการแบ่งพื้นที่ที่สำคัญที่คิดว่าน่าจะหลง
ครับ
งาน แล้วก็อย่างที่ท่านผบบอกว่าจะต้องในชุดเนี่ยต้องมีวิทยุจะได้แจ้งว่าตอนนี้ชุดไหนเดินถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยรายงานเข้ามานะครับเพื่อจะได้ไม่ไม่ไม่ซ้ำซ้อนพื้นที่กัน นะครับอันอีกอันหนึ่งก็คือผมคาดว่าเนื่องจากว่าน้องเนี่ยหลายวันแล้ว จุดที่น่าสนใจก็คือจุดที่จะต้องมีน้ำ แล้วก็ต้องมีอาหารที่เขาจะทานได้นะครับป่ากล้วยเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยที่ที่เขาจะกินได้ แล้วคิดว่าน่าจะอ่อนเพลียคงจะไม่เดินแล้วล่ะช่วงเนี้ยผมว่าน่าจะนั่งเพราะฉะนั้นการการ การที่ที่ไปดูเนี่ยนะครับจุดไหนที่เป็นจุดอับหรือว่าป่าทึบหรืออะไรเงี้ยขอให้ดูให้ละเอียดนิดนึงเพราะว่า อ่าอย่างที่บอกคือน้องอาจจะกลัวกลัวเสียงคนเสียงอะไรไปเยอะๆหวาดระแวงอาจจะซุกตัวอะไรเงี้ยหลบนะครับเรียกผมไม่มาหา
มาพิเศษเพิ่มเป็นสิบนายนะครับ ครับแล้วก็ตชดสามสิบสามนะครับแล้วก็มีทีมสุนัขทหารครับตชดสามสิบสามห้านายแล้วก็มีสุนัขสองตัวครับทีมเชียงใหม่นะครับวันนี้ที่มาขออนุญาตในการแนะนำตัวเลยนะครับครับก็นะครับมามอเตอร์ไซค์ครับมาสองคันแล้วก็มีทีมเดินป่ามาอีกสองคนนะครับที่จะร่วมปฏิบัติในวันนี้นะครับ
สองนะครับเพื่อให้ให้มีการรายงานการค้นหา อันดับสามตอนนี้กำลังเรามีอะไรบ้างกำลัง ของทหารมีอะไรบ้าง เอาเอาว่าว่าตามที่ผบเพราะเราจะได้ต้องการเวลาในการปฏิบัติ
เรียนเรื่องกำลังให้ทราบ
ทอนไม้นะครับถือเทปถืออะไรต่างๆ ซึ่งวันนั้นเหตุการณ์วันนั้นวันที่สิบแปดนะครับตอนกลางวัน น้องได้ทำงานเสร็จซึ่งปริมาณงานเราทำงานเป็นงานเหมา ทำงานเสร็จตอนเที่ยงวันครับจากนั้นน้องก็กลับบ้าน นะครับ กลับบ้าน พ่อบอกว่าถือจอบขุดหาแมงมันหลังบ้านอะไรแถวนี้เสร็จปุ๊บประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ น้องก็ ออกไปหาผักหวานในป่าในป่าซึ่งตรงนี้ปุ๊บบ้านของน้องอยู่ตรงนี้นะครับ น้องขี่มอเตอร์ไซค์ลัดเลาะมามีเส้นทางหาของป่า น้องก็มาจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วจากนั้นก็เดินหาของป่าไปแล้วมีคนพบ ตรงนี้ตรงต้นไทรนะครับ ต่อมา น้องก็เดินย้อนลงมาทางทิศใต้นะครับตรงนี้มีแต่เป็นชุดที่ไปหาตามร่องห้วยไม่ได้ปูหน้ากระดานกันจริงจัง แล้วเมื่อวานนะครับก็แบ่งจุดนะครับเมื่อวานก็แบ่งจุดเข้าไปหาจุดที่ทราบเบาะแสล่าสุดคือตรงรองเท้า มันจะไอ้ตรงสวนยางนะครับสวนยางที่จะเข้าไปผ่าหมูน่ะ แล้วก็จะลามลงมา จากบ้านนี้มันจะมาจากด้านล่างนี้ครับแล้วก็จะมาหมู่สิบห้า สิบสี่หมู่สิบเจ็ดนะครับ ไอ้ พื้นที่คือ ตรงนี้นะครับ ตรงหมู่บ้านนี่ครับบ้านในป่าซึ่งตรงนี้ปุ๊บบ้านของน้องอยู่ตรงนี้นะครับ น้องขี่มอเตอร์ไซค์ลัดเลาะมามีเส้นทางหาของป่า น้องก็มาจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วจากนั้นก็เดินหาของป่าไปแล้วมีคนพบ ตรงนี้ตรงต้นไทรนะครับ ต่อมา น้องก็เดินย้อนลงมาทางทิศใต้นะครับตรงนี้มีแต่เป็นชุดที่ไปหาตามร่องห้วยไม่ได้ปูหน้ากระดานกันจริงจัง แล้วเมื่อวานนะครับก็แบ่งจุดนะครับเมื่อวานก็แบ่งจุดเข้าไปหาจุดที่ทราบเบาะแสล่าสุดคือตรงรองเท้า
ชุดความร้อนกำลังโทรมาเนาะ
ครับครับ
นะครับ แล้วก็ของอบจเชียงใหม่เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวทาง ทาง เอ่อจะจะให้บ้านเมืองประสานมา
ครับผมครับ
ว่าเพราะว่า เป็นส่วนราชการด้วยกัน ของทีมกู้ภัยเชียงใหม่ตอนนี้ก็สุนัขเคนายกำลังประสานมาหนึ่งตัว แล้วก็ตชดสามสิบสามมีอีกสองตัวลบดกับนั่นนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวทุกคนต้องจำหมายเลขชุดให้ได้ แล้วก็พอสักครู่เดี๋ยวทุกคนทำความรู้จักกันภายในชุดให้ได้ ว่าในชุดนั้นมีใครบ้างเอาสุเทพกำหนดแล้วก็ชุดหนึ่งต้องรู้ว่าสุเทพต้องรู้ว่าชุดหนึ่งใครเป็นหัวหน้าชุด จนถึงชุดที่สิบ
แล้วทางนั้นมีมีน้ำไหมตรงตรงที่เจอรองเท้ามีน้ำไหม
มีครับมี
ผมว่าน่าจะใกล้ๆแถวลำห้วยอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะ
มีน้ำมีน้ำเย็น
ชุดชุดที่นี้ชุดไหน
จำเลข เอ โอ ไม่ได้เหมือน
คือว่าชุดเนี้ยคนต้องวนซ้ำ ที่ว่าพื้นที่มันมันมันเป็นจุดที่เขาหายที่ว่ามันคงคงได้ไม่อาจจะวนอยู่แถวนี้แหละ วันนี้ไม่มีงานประชุมไหนช่วงบ่าย
ครับไม่มีครับพี่ พรุ่งนี้ไปประชุมที่จังหวัด วังวัววังวัว
จุดอ่อนเลย
<laughs>
ให้น้ำหนักดีกว่าเป็นน้ำหนักพื้นที่ที่น่าสนใจดีกว่านะครับ
ที่ไอกัน ขึ้นมาก็เลยให้นัดออกโซน น้องน้องมองเขียวเลย
พี่รู้พื้นที่ละครับ
ทางรวมทางแยก
กำลังที่มี
ทางที่เขาจะ
ป่าไม้
เพราะมันจะต้องเอาเป็นทางรวมทางแยกแล้วเดี๋ยวบอกกับเองถ้าทางทั่วไปก็ มันต้องใช้กำลังประมาณอะไรอ่ะตัวบอกเนี่ยเป็นชิปนะครับ
อาจจะนั่งพักครับ ตรงนี้ก็เลยก็เลยมองว่าถ้าถ้าโฟกัสจุดเส้นทางที่ดูแล้วน่าจะไปต่อ อาจจะมีอาหาร มีป้ายบอกทาง น้องก็ ยังเล่นเซ็ต
แกจะเข้าบ้านมาได้เนาะแกเป็นคนขัวพ่อพ่อตัวเอง ก็พ่อด่ามาดูว่ารถเครื่องหายเข้าบ้านได้ก็